สวัสดีค่ะ วันนี้เข้ามาในตลาดเวลา 2 ทุ่ม 16 นาทีนะคะ 2 ทุ่ม 16 นาที ยัง โอ้โห นี่คือแนวที่เราตีไว้เมื่อวานนะคะ แนวที่เราตีไว้เมื่อวานนะ เท่าที่ดูเขาพยายามที่จะขึ้นนะคะ เขาพยายามที่จะขึ้นมากนะ ตอนนี้เขา มีแนวโดนแนวนี้นะ แนวรับนี้นะคะ แนวรับนี้เป็นแนวรับที่แข็งแรงนะคะ เขาโดนแนวนี้นะ เขาโดนแนวนี้ถีบขึ้นนะคะ มีโอกาสซื้อขึ้นได้นะคะ มีโอกาสซื้อขึ้นได้ โอเค บิวเข้าออเดอร์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะรอดไหมนะ เขามาที่แนวรับนะคะ เขามาที่แนวรับนี้นะคะ เขามาที่แนวรับนี้นะ ลุ้นค่ะ ลุ้นค่ะ แนวรับนี้นะ เรามาดูที่5วินะคะ ตอนนี้เราดูที่5วิ อย่าเพิ่งลงมาค่ะน้องขึ้นไปก่อน ตอนนี้เทลงมาจากเส้นกริดนะคะ เส้นกริดนี้นะคะ ที่เทเขาลงมานะ ไหวไหมคะ ไหวไหม แนวนี้นะคะ แนวนี้เป็นแนวซ้อนนะ แนวซ้อนด้านล่างที่เราตีไว้เป็นเส้นน้ำเงินเดิมนะคะ เป็นเส้นน้ำเงินเดิม วันนี้เปิดมาก็เข้าออเดอร์เลยนะคะ ลองดูว่าจะรอดไหมนะคะ อ้าว น่าสนนะคะ น่าสนนะ ออเดอร์นี้ แนวซ้อนด้านบนนะคะ แนวนี้นะ จะถีบเขาลงนะ แนวนี้นะคะ แนวนี้เลย แนวนี้เลยนะคะ โอเค จบไปไม้แรกนะคะ ไม้แรกไม่ได้ดูอะไรนานเลยนะคะ เข้าออเดอร์เลย เปิดกราฟมาแล้วเข้าออเดอร์เลยนะ ยังไม่ถึง เข้าออเดอร์ ไม่รู้กี่วินาทีนะคะ หลังจากที่เราเปิดกราฟนะ ตอนนี้อยู่ที่1นาทีประมาณ2นาทีแล้วนะคะ โอเค เปิดแท่งเทียนมาปิมคือซื้อขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าปิมเห็นอะไรรู้ไหมคะ เมื่อกี้เราดูภาพแนวกว้างนะคะ ดูภาพแนวกว้างนะ แล้วปิมเห็นแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เขาพยายามที่จะขึ้นนะคะ เป็นกรอบ sideway นะ กรอบ sideway low นะคะ เริ่มสูงขึ้นนะคะ low เริ่มสูงขึ้น แล้วก็ high ของเขาเริ่มสูงขึ้นนะคะ แล้วเขามาจุดที่เป็นแนวรับนะคะ แนวต้านนะคะ เป็นจุดที่เป็นแนวต้าน ต้าน1นะคะ ต้าน2ต้าน3นะคะ แต่เขาสามารถยืนบนแนวนี้ได้แล้วอะค่ะ เขาแค่มา retest แนวเฉยๆนะคะ เท่าที่บิมดูนะ จากที่เขาวิ่งขึ้นไปทะลุแล้วนะคะ ตอนที่เราเปิดมาเนี่ย เขาสามารถวิ่งขึ้นไปผ่านแนวต้านที่สำคัญแล้ว เดิมเคยทดสอบหลายครั้ง 3 ครั้งนะคะ ในโซนนี้นะ แล้วก็โดนเทลงมานะคะ โดนเทลงมา แล้วสุดท้ายเขาก็ low ต่ำ low สูงขึ้นนะไต่พยายามไต่ขึ้นนะคะ ไต่ขึ้น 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 แล้วเขาก็ทะลุไปได้ นะคะ หน้าที่ของแนวต้านนะ หากแท่งเทียนวิ่งทะลุแนวต้านที่สำคัญไปแล้ว ถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญนะคะ แนวที่พิมพ์ตีไว้เนี่ย ทะลุแนวต้านที่สำคัญไปแล้ว เขาต้องกลับมาทดสอบ นะคะ เขาขึ้นไปเขาต้องกลับมายืนยัน เหมือนมาเคารพแนวนี้ก่อนนะคะ แนวที่เขาทะลุไป ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่สามารถให้กับผมข้ามไปได้นะครับ ขอบคุณครับนะคะ คือเขาก็ต้องกลับมาเคารพแนวก่อน แล้วเขาค่อยขึ้นต่อนะคะ แต่เขาจะไม่ได้ขึ้นต่อแบบเคารพปุ๊บแล้วขึ้นเลยนะ พักก่อน พักเหนื่อยก่อนค่ะ ขึ้นมาใช้พลังเยอะแล้วพักเหนื่อยก่อน สะสมก่อน สะสมก่อน สะสมแรงก่อนนะคะ กรอบ sideway ที่เขาจะวิ่งก็คงโซนนี้ค่ะ โซนนี้เป็นกรอบ sideway นะคะ ที่เขาจะวิ่งนะ แนวนี้เป็นแนวที่สวยเลยนะคะ แนวนี้เคยรับราคาไว้ได้นะคะ แนวนี้ เห็นเขียวนี้ไหมคะ เขียวนี้พยายามนะคะ พยายามที่จะลงมาแต่ลงไม่ได้นะ แต่เพราะมันเป็นกรอบ sideway ไงคะ ตอนนี้ราคาที่เขาวิ่งโซนนี้นะ โซนเส้น grid ด้านบนนะคะ แล้วก็เทลงนะคะ อยู่แค่โซนนี้นะ ตอนแท่งนี้เราชนะไปเพราะว่าแท่งแดงเนี่ยยืนยันแนวว่าเขาลงต่ำกว่าเดิมไม่ได้นะคะ เห็นไส้ของแท่งก่อนที่พิมจะเข้าออเดอร์ไหมคะ แท่งนี้นะ แท่งนี้นะคะ เขาไม่ได้ลงมาถึงแนวกรอบของแนว sideway นะคะ เขาไม่ได้ลงมาถึงกรอบของแนว sideway นะ เขาพยายามที่จะขึ้นนะ แต่โดนแนวด้านบนเนี่ย โซนด้านบนที่มีแรงขายแฝงอยู่เนี่ย ดีดเขาลงนะคะ ดีดเขาลง นะคะ ดีดเขาลงพอเพราะเขาเปิดออเดอร์มาปิมคิดว่าเขาน่าจะไม่สามารถลงได้กว่านี้นะคะ ในโซนนี้ปิมก็เลยเปิดออเดอร์มาซื้อขึ้นเลยนะคะ นั่นคือ ทำไมถึงเข้าออเดอร์นะคะสำหรับออเดอร์นี้นะคะ เดี๋ยวเก็บภาพไว้ก่อนนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ1ออเดอร์นะ2ไม้ติดหยุดนะคะ2ไม้ติดหยุดนะคะ โอเคนะ มาอีกแล้วนะคะ มาทดสอบแนวเดิมอีกแล้วนะ ตอนนี้โดนปลายไส้นี้ดีดขึ้นนะคะ โดยปลายไส้นี้ดีดขึ้นนะคะ แนวนี้เป็นแนวต้านนะคะ เดิมเป็นแนวต้านนะ ขึ้นมาต้านราคาไปได้โดนเทลงขึ้นมา แนวต้านที่แข็งแรงย่อมเป็นแนวรับที่แข็งแรงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แนวต้านที่แข็งแรงย่อมเป็นแนวรับที่แข็งแรงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ การซื้อตรงนี้มีโอกาส เสี่ยงนะคะ เสี่ยงนะ ที่เขาโดจิเล็กๆนี้แล้วถ้าพิมกดซื้อขึ้นเลยเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงเพราะว่าแนวนี้เป็นแนวซ้อนนะคะ เห็นแนวซ้อนเขาไหมคะ แนวนี้ถูกส่งมาจากตรงนี้พอดีเลยนะคะ เขาปิดตรงนี้นะ มีโอกาสที่จะลงต่อนะคะ เพราะว่าแนวเนี้ย ตอนเนี้ยแรงในโซนเนี้ยมีแรงขายแฝงอยู่นะ เขาสามารถเทแดงลง โอ้โห เทแดงลงได้เยอะเลยนะ ดังนั้นการที่เขาเปิดแท่งเทียนมาแล้วเราคิดว่าเขาจะขึ้นไม่มีทางนะคะ ให้ระวังไว้นี่คือจุดสำคัญที่ปิมไม่เข้าออเดอร์นะคะ ที่ปิมไม่เข้าออเดอร์ นั่นคือจุดสำคัญที่เราต้องรู้นะคะ เขียวนี้ทำไมเป็นเขียว doji ได้ เพราะว่าแนวล่างไงคะ แนวล่างทำหน้าที่เป็นแนวรับ doji นี้ทำหน้าที่เป็นแนวรับดีดเขาขึ้น ปลายไส้เป็นจุดเข้าของแรงซื้อและแรงขายนะคะ จุดเข้าของแรงซื้อและแรงขาย เมื่อแท่งเทียนวิ่งลงมานะจุดที่มีแนวรับย่อมมีแรงซื้อแรงซื้อดีดเขาขึ้นทำให้เขาปิดเขียว doji นี้นะคะ แต่ราคาเปิดของเขาดันเป็นราคาของโซนที่มีแรงขายค่ะ แฝงอยู่ดังนั้นแท่งแดงจึงถูกเทลงมาอย่างแข็งแรงเลยนะคะ ถูกเทลงมาอย่างแข็งแรงเลย จนมาถึงแนวรับด้านล่างเลยนะ คือมาหยามเกียรติฉันมากนะ อันนี้เป็นโซนอีกโซนกรอบราคาหนึ่งนะคะ เป็นโซนอีกกรอบราคาหนึ่ง ถ้าเราอยากรู้ว่าเขาจะเริ่มนิ่งตอนไหน รอแท่งพวกนี้ปิดก่อนนะคะ รอแท่งพวกนี้จบก่อน เพื่อยืนยันว่าแรงขายหมดแล้วจริง นะคะ แรงขายหมดแล้วจริง ไม่ใช่ว่าเขาแดงลงมา เฮ้ย ยังไงมาต้องลงได้อีก ไม่ใช่นะคะ มันไม่ได้ลงอีกนะคะ เพราะว่าแนวโซนเนี้ยเขาเป็นกรอบราคาวิ่งของเขาอยู่อะ ถ้าเขาลงมาได้แสดงว่าแรงขายเยอะมากจริงๆนะคะ โซนกรอบพักตัวโซนเนี้ยนะคะ มีแรงซื้อแรงขายแฝงอยู่นะคะ อย่าเสี่ยงนะ อย่าเสี่ยง ต้องรอแท่งนี้จบนะคะ รอแท่งนี้จบเพื่อยืนยันว่าเขาจะขึ้นหรือลงนะคะ เห็นไหม แนวซ้อนเยอะนะคะ แนวซ้อนเยอะ ถ้าเราซื้อขึ้นนะ เราซื้อขึ้น ก็มีโอกาสเสี่ยงแนวซ้อนด้านบนนะคะ เสี่ยงแนวซ้อนด้านบน แต่ว่าแนวเนี้ยเป็นแนวรับนะคะ แนวรับมีแรงซื้อรออยู่ เขาเคยส่งเขียวนี้ขึ้นนะคะ ในโซนนี้เห็นไหม เห็นโซนนี้ไหมคะ เคยส่งเขียวขึ้นค่ะ แท่งนี้อาจจะจบบนแล้วก็โดนดีดลงเหมือนแท่งนี้ก็ได้นะคะ เป็นไปได้นะ เป็นไปได้นะคะ เขียวขึ้นสวยเลยนะ เขียวขึ้นสวยเลย นะคะ อันนี้คือการดูของปิมนะ ปิมจะดูประมาณนี้นะคะ เอ๊ะ โซนแนวนี้เป็นโซนแนวที่แรงไหนมากกว่ากัน อ๋อ แรงซื้อนะเนี่ย เขาเคยส่งขึ้นนะคะ แต่เขาก็มีแรงขายที่โซนปลายไส้ที่จะเทลงได้เช่นเดียวกันนะ คะ อันนี้คือการวิเคราะห์ดูของปิมนะคะ อ่ะ ดูคู่เงินอื่นกัน โว้ว กรอบไซด์เวย์นะคะ ตีแนวรับแนวต้านไว้เลยค่ะ แนวรับนี้นะคะ แนวรับนี้ ไฮเริ่มสูงขึ้นนะ ไฮเริ่มสูงขึ้นนิดนึงนะคะ แต่โดจิเยอะเหลือเกินนะ โดจินะคะ ต้องรอดูก่อนนะ แนวนี้เป็นแนวรับที่สำคัญนะคะ แนวรับที่สำคัญนะ แต่ข้างบนมีแนวซ้อนนะคะ ข้างบนมีแนวซ้อน เดี๋ยวปิมจะตีแนวซ้อนให้ดู แนวนี้นะคะ แนวนี้เป็นปลายไส้เขียวนะคะ ที่อาจจะดีดเขาลงได้นะ ยังไม่ปลอดภัยนะคะ ถ้าลงมาต้องลงลึกๆนะ ลงน้ำเงินนี้เลยนะคะ น้ำเงินนี้ น้ำเงินเลยนะ ลงมาไหม โอ้โห โดนกระชากขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือเปล่านะ ออเดอร์ที่2นะคะ เรารอดูกันค่ะ ดู5วิกันนะคะ ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมคะ อาจจะมีการเทลงมาจากเส้นกริดนะคะนี่เป็นเส้นกริด โอ้โดนเทมานะคะโดนเทมาลองลุ้นกันค่ะ16วิค่ะขึ้นได้ไหม อาจจะแพ้นะคะโอ้โหกราฟนิ่งจังเลยค่ะ ขึ้นได้ไหมคะกราฟนิ่งมากค่ะอันตรายนะคะ อันตรายมากนะ โอ้โหแพ้ไปนะคะออเดอร์นี้ ยอมรับนะคะยอมรับนะ ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรโอเครับทราบนะคะ ปิดเลยนะคะสำหรับ AC เราเห็นแล้วนะคะเราเห็นแล้วขนาด5วิเขายังนิ่งขนาดนี้โอกาสที่เราจะชนะ ยากมากนะคะ โอเคนะ ชนะ1แพ้1นะวันนี้นะมาแล้วนะคะไม้แพ้มาแล้วนะคะ ไม้แพ้คุณจะเจอแน่นอนนะคะไม้แพ้คุณจะเจอแน่นอน เจอแน่ๆนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะการเทรดไม้แพ้จะเจอแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆมาดูแนวรับแนวต้านใหม่นะคะ นี่น่าจะเป็นแนวเดิมที่พิมเคยตีไว้นะคะเดี๋ยวตีแนวรับนี้ไว้นะคะแนวรับนี้แข็งแรงนะคะ เป็นกรอบ sideway นะคะเป็นกรอบ sideway โอเคตอนนี้เขาวิ่งลงมาที่แนวรับแล้วนะคะวิ่งลงมาที่แนวรับ อ่ะค่อยๆดูไปค่ะ เมื่อกี้เสียดายนะคะเสียดายอยู่เหมือนกันนะ โอ้โหพยายามที่จะขึ้นมากเลยแล้วเขาก็ขึ้นได้นะคะเก่งมาก ขึ้นแบบนี้ไปต่อไหมเนี่ย อาจจะโดนเทลงนะคะอาจจะโดนเทลงนะ แต่แนวนี้แนวรับเก่าเป็นแนวต้านใหม่แล้วนะคะ ต้องดูรอดูแท่งนี้จบนะคะต้องรอดูแท่งนี้จบเขียวแข็งแรงเหลือเกินนะ เขียว4แท่งนี้ขึ้นมาอย่างสวยเลยนะไซส์ยาวขึ้นด้วยนะคะ โอ้โห ไส้ยาวขนาดนี้อันตรายมากนะคะน่ากลัวปิดเลยนะ EU นะคะ ว่าไงคะสำหรับ UC ปิดเหนือแนวน่าสนที่จะขึ้นต่อนะคะ ตอนนี้เขากำลังโดนแนวซ้อนนี้ดีดขึ้นนะคะดีดขึ้น แบบนี้น่าจะลงได้แล้วนะคะแบบนี้อันนี้ก็แนวซ้อนนะคะแนวซ้อนนี้นะ วันนี้กราฟวิ่งไม่ค่อยแรงมากนะคะอันนี้เป็นแนวซ้อนนะคะ นี่นะคะเป็นแนวซ้อนที่จะดีดเขาขึ้นได้นะคะแนวซ้อนนี้ ตีปุ๊บขึ้นปั๊บเลยนะคะแต่ก็จะโดนแนวต้านด้านบนนะคะแนวนี้นะคะที่จะดีดเขาลง รอก่อนนะคะรอก่อนรอเขาจบก่อน โอ้โหลงมาลึกแล้วนะคะลงมาลึกแล้วมาโซนแนวรับเราแล้วนะคะ ปล่อยก่อนนะปล่อยก่อน อ้าว แนวรับนี้มีเส้นกริดด้วยนะคะ ข้างบนก็มีแนวซ้อนเยอะนะ ถ้าคนที่ติดตามปิมจะรู้นะว่าปิมไม่ชอบเทรดซื้อลงนะคะ ปิมชอบส่วนเทรดเทรดซื้อขึ้นนะ ชอบซื้อขึ้นมากกว่าซื้อลงนะคะ แท่งนี้แข็งแรงมากอ่ะ ค่อยๆดูค่ะ ยืนได้นะคะ ยืนบนแนวได้ ยืนบนแนวได้ นะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ปลายไส้นี้นะ ที่ดีดเขาขึ้นนะคะ ขอดูก่อน ดูแรงก่อนนะ มีแรงซื้อเข้านะคะ มีแรงซื้อเข้า เป็นโซนเส้นกิจพอดีเลยนะคะ เป็นโซนเส้นกิจพอดีเลย น่าจะไปแล้วนะคะ ไปได้ไหมลงมาค่ะ เส้นกิจค่ะ ลงมาอีกค่ะน้อง ไปแล้วนะคะ โอเค ปล่อยก่อนนะคะ ปล่อยก่อน มาในโซนแนวรับนะคะ มาในโซนแนวรับนะคะแนวซ้อนด้านบนก็รอดีดลงนะคะ แนวซ้อนด้านบนก็รอดีดลง ว่ายังไง ลงต่ำกว่านี้ได้ไหม ถ้าลงต่ำกว่านี้ไม่ได้มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะคะ แต่ถ้าลงต่ำกว่านี้นะคะ ต่ำกว่าปลายไส้นี้แสดงว่ามีแรงขายเข้ามาเต็มแล้วนะคะ โอเค โอ้โห ติดล่างเลย มีโอกาสแพ้นะคะ ออเดอร์นี้ ลุ้นกันค่ะ มีโอกาสแพ้สูงมากนะคะ มีโอกาสแพ้สูงมาก เราลุ้นกันค่ะ เพราะว่าเขาเทลงมาแล้วนะคะ ตอนนี้เขาอยู่ที่แนวรับโซนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าขึ้นได้ไหมนะ ลุ้นกันค่ะ ลุ้นกัน โอ้ แรงขายเยอะนะคะ แรงขายเยอะมากเลยนะคะ แรงขายเยอะมาก ขึ้นไปค่ะน้องแรงขายแก๊ปกระโดดลงมาด้วยนะคะ โอ้ น่ากลัวนะคะ ออเดอร์นี้ แรงขายเยอะค่ะ แรงขายเยอะมากจริงๆ ดูการเทของเขานะคะ รูปแบบการเทของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะ โอ้โห มีโอกาสแพ้สูงค่ะ 2 ไม้ติดหยุดนะคะ เราไม่ต้องซีเรียสอะไรนะคะ 2 ไม้ติดหยุดปล่อยไปตามสบายๆนะคะ แรงขายเยอะมากค่ะ นะ แรงขายเยอะจริงๆค่ะ แพ้ค่ะ โอเค ชัดเจนนะคะ วันนี้ชนะ2 แพ้1แพ้ชนะ1 แพ้2นะคะ โอเค แรงขายเยอะค่ะ เนี่ย พยายามที่จะขึ้น แต่สุดท้ายก็ขึ้นไม่ไหวนะคะ จบงานวันนี้นะคะ stop loss วันนี้ไปนะคะ 14 ที่ 14 นาทีนะคะ 14 นาทีนะ จบงานเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้ลุยใหม่นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ